สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง TouchJaiJung อีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะออกไปถ่ายรูปกันก็เป็น EP ที่ 23 แล้วเนาะก็ออกไปถ่ายรูปกันที่สวนเบญวันนี้ก็นัดน้องไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้กำลังออกเดินทางกำลังจะเดินไปขึ้น MRT นั่นเอง วันนี้อากาศก็ร้อนนิดหน่อยแต่ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้ตอนประมาณ 10 โมงกว่าๆ อันนี้ก็กำลังไปขึ้น MRT ซึ่งน้องก็น่าจะมาด้วย MRT เหมือนกันเนาะเดี๋ยวนัดน้องไว้ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์แล้วก็เราจะเดินเข้าไปถ่ายเล่นในสวนกัน วันนี้ก็อยากได้โทนแบบฟุ้งๆอันนี้ก็รอรถไฟฟ้า
โอเคอันนี้ก็กำลังรอน้องมา นี้น้องน่าจะใกล้ถึงพอดี น้องมาค่อนข้างไกล อันนี้เรามาถ่าย เดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่มาถ่ายที่สวนเบญค่อนข้างบ่อย เดือนนี้ก็เดี๋ยว วันนี้มาถ่ายหนึ่งครั้ง แล้วก็สัปดาห์หน้ามีหนึ่งครั้งแน่นอนเพราะว่านัดไว้แล้ว แล้วก็ที่จริงเนี่ยมีอีกคนนึงแต่ว่าอีกคนนึงนี่ขอเปลี่ยนสถานที่ละกัน เพราะว่า มาถ่ายสวนเบญค่อนข้างบ่อยเกิน มาจน แบบพี่ข้างในสวนเริ่มสงสัยแล้วว่า <laughs> เป็นใคร แต่มากี่ครั้งก็มีแต่มีคนมาถ่ายทุกครั้งเลย อันนี้ก็เมื่อกี้นั่งอ่านตัว e-reader ที่เพิ่งได้มา ก็มีโอกาสก็ลองหยิบมาอ่านบนรถไฟฟ้าตอนที่คนไม่เยอะ แล้วก็ ระหว่างมันนั่งรอน้องก็หยิบมา ก็รู้สึกว่าเพลินดีนะ เดี๋ยวอาจจะต้อง ลองไปซื้อ แอปลองไปซื้อหนังสือเพิ่มเติม เพราะตอนนี้อ่าน <laughs> จะเป็นอ่านที่เป็นแบบหนังสือ แนวหนังสือฟรีซะส่วนใหญ่ เพราะว่ากำลังหาอยู่ว่าอยากซื้อเล่มอะไรดี แล้วก็หาวิธีการจ่ายเงินด้วย เพราะว่าเหมือนน่าจะต้องไปซื้อผ่านทาง Play Store เพราะว่าถ้าซื้อผ่านตัวในแอปเนี่ย มันจะขึ้นเตือนว่ามัน จะบวกเข้าไปอีก มันจะบวกเข้าไปอีก 30% หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า แต่รู้สึกว่าต้องไปซื้อผ่านPlay Store ก็ได้ แต่ เราไปดูช่องทางมาดีที่สุดนี่น่าจะต้องซื้อผ่านเว็บ เหมือนซื้อผ่านเว็บเนี่ยน่าจะมีราคาที่อาจจะได้ถูกกว่า แต่นี้ไม่ได้มา <laughs> ไม่ได้เป็นคลิปรีวิวตัว e-reader อันนี้เล่าสู่กันฟังระหว่างรอน้อง วันนี้ก็จะถ่ายในธีมของแบบ แนวฟุ้งๆเนาะแนวในสวนฟุ้งๆซึ่งวันนี้กล้องที่หยิบมาก็หยิบมาเป็น กล้องตัวโปรดทั้ง2ตัว แต่น่าจะเป็นครั้งแรกที่หยิบกล้อง2ตัวนี้ออกมาพร้อมกันปกติเราจะหยิบ2ตัวแต่จะเป็น2ตัวอื่นอาจจะหยิบเป็นทาง Canon กับทาง Fuji หรือบางทีเป็น ฟูจิกับทาง Sony แต่วันนี้เนี่ยเป็นหยิบ ฟูจิมาทั้ง2ตัวเพราะว่าวันนี้ ตั้งใจเอาเลน หลายระยะแบบเลนของที่ใช้กับเมาส์ฟูจิมาก็เลยวันนี้หยิบมาแต่ฟูจิเพราะบางครั้งหยิบ ข้อเสียของการที่ใช้หลายๆค่ายก็คือ เรื่องของเลนเนาะใช้ร่วมกันไม่ได้วันนี้ก็เลยหยิบเลนมา วันนี้ก็เลยหยิบเลนของแต่ทางฟูจิมา ก็เราใช้เป็นเลนนอกค่ายแต่ว่าเป็นเมาส์ฟูจิ โอเคเดี๋ยวรอน้องมากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่สวนเบญ ช่วงนี้ก็จะเห็นคลิปไปสวนเบญค่อนข้างบ่อยนิดหนึ่ง อ๋อแต่นี้คือพี่ติดไมค์ไว้ที่ตัวเองอ่ะก็ แบบเสียงข้างนอกก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แบบเหมือนเราพูดก็อาจจะได้ยินเบาลงเพราะว่าพี่ติดไมค์ที่ตัวเองคนเดียวอะไร เดี๋ยวเราเริ่มจาก
นั่งเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่ขอเป็นมุมนั่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่ลองทดสอบแสงด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องปรับแสงก่อน อ๋อแต่เมื่อวานก็มีช่างภาพหนึ่งคนอย่างนี้เหรอ
ใช่ สองคน
อ๋อสองคน ปกติเวลาพี่ไปถ่ายพี่ก็จะแบบไปถ่ายแบบ1 ต่อ 1อะไรเงี้ยแบบ เพราะว่าแบบคนอื่นเขามืออาชีพอะไรเงี้ยพี่ไม่ใช่มืออาชีพก็เลยเก่งๆโอ้แดดแรงมาก แป๊บนึงนะ โอ้ แรงจริงอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวพี่ขอทดสอบ แต่ถ้านั่งหันตรง หันตรงแต่ว่าเดี๋ยวพี่หันตรงปุ๊บเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะ เพราะนี้พี่อาจจะถ่ายประมาณถึงหัวเข่าอะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยวขอวัดแสงดูก่อน โอเคปุ๊บเดี๋ยวขอเป็นท่าจับผมเมื่อกี้แป๊บหนึ่งก็ได้ปุ๊บ เดี๋ยวพี่ลองทดสอบแสงด้วยอันนี้แสบตาหรือเปล่า ใช่ไหม พี่ก็แสบตา ไปเดี๋ยวเราเดินไปที่อื่นต่อก่อนก็ได้ เพราะเดี๋ยวแสบตา อันนี้แสบตาหรือเปล่านะมานี่นะ เฮ้ยโอเคแป๊บนึงนะเฮ้ยสวยงาม โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ขอเป็นท่าคล้ายๆหันหลังแล้วก็หันคอมาอีกรอบหนึ่งนะ โอเค ปึ๊บ โอเคอันนี้ก็ ที่จริงมันก็ค่ายเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็ อาจจะ แตกต่างมันก็ไม่อาจจะไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น แต่ถ้าร้อนมากก็ลงน้ำ <laughs> ถ่ายแล้วก่อนคนมา แป๊บนึงนะ โอเค หนึ่งสองสาม ถ้าชูมือนี่แปลกไหมหรือว่า โอเคหนึ่งสองสามโอเคโอเคสวยงาม ปึ๊บ ได้อยู่แต่ว่าพอดีคนมาก็เลยต้องหยุดถ่าย ก็ได้ ไม่รู้ได้หรือเปล่า
ดูตันๆนะคะ
อ๋อ
หนูอาจจะเป็นเพราะหนูเอง
มีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะมาก แต่ว่าไม่ใช่เราละหนึ่ง ทุกครั้งที่มาถ่ายก็จะมีคนมาวิ่งอยู่ตลอดเลย ทั้ง ด้านในด้านนอกเนาะก็อยาก มีแรงขยัน <laughs> ให้ได้สักครึ่งหนึ่งของคนที่มาวิ่งกันจังเลย มีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะมาก แต่ว่าไม่ใช่เราละหนึ่ง ทุกครั้งที่มาถ่ายก็จะมีคนมาวิ่งอยู่ตลอดเลย ทั้ง ด้านในด้านนอกเนาะก็อยาก มีแรงขยัน <laughs> ให้ได้สักครึ่งหนึ่งของคนที่มาวิ่งกันจังเลย อันนี้สวนเบญค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะทุกคน ปกติก็คือถ้าเดินกว่าจะเดินเข้าไปลึกข้างในนี้ก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่ง แล้วก็ มีหลายทางให้เข้าด้วย อันนี้ก็ถ้าเกิดเลือกทางผิดก็อาจจะเดินไกลเข้าไปอีกเนาะ แต่ว่าเนื่องจากเรามาหลายครั้งแล้วเราก็ พอจะรู้แล้วว่าอ๋อโอเคลงประตูนี้ ก็จะถึงไวกว่าเนาะ เดี๋ยวออกทางนี้ก็เกือบจะถึงแล้วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ทางที่เข้าไปสู่สวนด้านหลังอีกรอบหนึ่งก็จะมีสะพานยาวๆที่คนชอบมาวิ่งชอบมาถ่ายรูป มีลานหญ้ากว้างๆที่คนชอบมานั่งพักผ่อนกันตอนเย็นหลังเลิกงานเนาะ ก็เราเคยมาถ่ายรูปที่นี่เล่นๆ แล้วก็เจอคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งพร้อมกัน4คู่ ก็ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ยอดฮิตสำหรับทุกเพศทุกวัย แล้วก็สำหรับหลายๆกิจกรรมเลย
อุ๊ย หนึ่งสองสามสวยงาม เดี๋ยวพี่ขอเป็น feel แบบอาจจะไม่มองกล้องนิดนึงนะอาจจะมองไปที่ไหนสักอาจจะมองเฉียงๆไปนิดนึง โอเค หนึ่งสองสาม ต้องปรับแสงนิดนึงแสงแบบว่า ตอนแรกก็จะให้สว่างกว่านี้นะแต่แบบพอเมื่อกี้สว่างแล้ว หน้ามันจะสว่างเกินอะไรเงี้ยพี่ก็เลยต้องปรับให้มันมืดลงมานิดนึง
ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องไปแต่งต่อ
ฟ้าฟ้านิดนึงไหมคะ
ใช่มันก็แต่มันก็จะมีหลายแบบให้เราปรับตามที่เราชอบกับมันมีที่เขาเซตไว้อยู่แล้วกับให้เราปรับเองอะไรเงี้ย
อื
ใช่ใช่มันก็จะหมุนตามที่เราชอบอะไรเงี้ยแต่พี่ก็ไม่ได้ปรับให้มันฟิล์มขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน
ม
อันนี้แล้วแต่บางโอกาสนี่
หนูกลายเป็นคนเรียบร้อยไป
อ้าว
ชอบอย่างนี้
ปกติถ้า
แต่ว่าผมไม่สวย
แบบพี่มาสวนพี่ก็จะหยิบแบบกล้องค่ายนี้ออกมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าหยิบแต่ถ้าไปคาเฟ่ก็อาจจะหยิบอีกตัวหนึ่งออกมาอะไรเงี้ยอาจจะแล้วแต่บรรยากาศโอกาส อาจจะขอยืนตรงกลางตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกัน ตอนแรกก็จะถ่ายตรงกลางเมื่อกี้แต่เมื่อกี้มีคนเดินแต่ตอนนี้ไม่มีคนแล้วน่าจะได้อยู่
ตรงกลางนี้
ใช่ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวปรับสิ เอ้ยโอเค เดี๋ยว โอเคหนึ่งสองสาม สวยงาม อืม เอ้ยสวย แป๊บนึง เดี๋ยวให้ดูรูปก่อน รูปมันก็อาจจะ
เก่งๆเลยว่ะ
กล้องนี้มันอาจจะออกฟิล์มกว่านิดหน่อยพี่ตั้งค่ายมันฟิล์มกว่า
อืม ค่ะ
โอเค เหนื่อยตอนนี้พักร้อน
ตรงนี้เสียงหายพอดีเลยสงสัยไม่น่าจะสัญญาณหลุดหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เลยต้องมาพักแทนเนาะอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มาซื้อเต่าบินเพราะว่าอากาศร้อนมากแล้วก็ไม่ได้พกน้ำเข้าไปในสวนเบญด้วยก็เลยต้องออกมาซื้อน้ำข้างนอกก็เดี๋ยวมีถ่ายเล่นตรงมุมบันไดของศูนย์ประชุมเศรษฐกิจนิดหนึ่งก็จะเป็นมุมที่ชอบมาถ่ายกันบ่อยๆเนาะสำหรับน้องๆที่กำลังเรียนจบแล้วก็รับปริญญาก็เดี๋ยวถ่ายอีกเซตหนึ่งครับก็ จบแล้วสำหรับวันนี้เนาะก็ขอบคุณน้องมากๆแล้วเดี๋ยวเราก็หลังจากจบเซตนี้เดี๋ยวเราก็มีแผนว่าจะไป เดินเล่นที่ Fortune Town กันต่อเนาะก็ไปอัปเดตตัวไปอัปเดตข่าวกล้องกันนิดนึงว่าตอนนี้มีตัวอะไรที่น่าสนใจอยู่บ้าง
เมื่อกี้ลืมอ่านตอนที่แยกกับน้องไป อันนี้ก็คือถ่ายเสร็จแล้ว แล้วก็มาเดินเล่นที่ฟอร์จูนมาดูกล้องเล่นๆแต่ว่าไม่ได้ซื้อนะมาดูเฉยๆ แล้วก็แวะทานข้าวด้วย เอาก๋วยจั๊บยวนธรรมดาครับ ไม่ใส่ครับ เดี๋ยวจ่ายด้วยทรูมันนี่นะคะ วันนี้ก็กิน ก๋วยจั๊บยวน มาตอนเที่ยงพอดีเลยตอนที่คนเยอะ เดี๋ยวต้องหยุดเดินก่อนเพราะว่าคนเยอะเดี๋ยวเดินชนกับคนอื่น มาดูกล้องอยากได้ตัว Ricoh GR3 กับตัว Fuji X-E5 แล้วก็ Fuji X100 VI ไม่ได้อยากได้ทั้งหมดนะ แต่ว่าอยากได้1ใน3ตัวนี้ คืออย่างเราใช้ Fuji อยู่แล้วก็จะมีเราอย่างเราใช้ Fuji อยู่แล้ว มันก็จะมีตัวเลนอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อ Fuji อีกเนี่ยมันก็จะเข้ากับระบบของเรา แต่ถ้าเราซื้อแต่ Fuji มันก็อาจจะได้โทนเดิมๆหรือเปล่าก็อยากได้ตัว Ricoh เพราะในบรรดาทั้ง3ตัวเนี่ย Ricoh ก็จะมีราคาที่เบาที่สุดด้วย แล้วก็ตัวเล็กที่สุดแล้วพกพาง่ายอะไรแบบนี้เมื่อกี้ก็ไปถามพี่ที่ร้านมาแล้ว เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรให้ทำด้วย โอเค เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อน โอเคโอ้ยโอ้ย อันนี้คือโอ้ย อันนี้คือมา นั่งอยู่ตรงมุม เพราะว่ามาคนเดียวแล้วคนอื่นเขาแบบ คนอื่นก็เป็นพนักงานเขามากันเป็นกลุ่ม เราก็เลยต้องมานั่งหลบมุมอยู่ เดี๋ยวตั้งหาวิธีตั้งกล้องก่อน โอเค เดี๋ยวรีบทานข้าวแล้วก็จะรีบไปดูกล้องกัน โอเคครับอันนี้ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกำลังจะเดินกลับไป ดูที่ร้านกล้อง ก็จะไปกันที่ร้านกล้องสีชมพู เป็นร้านที่ ก็น่าจะเป็นร้านที่ไปบ่อยที่สุด คือตั้งแต่เข้าเมื่อก่อนเนี่ยเราตอนที่ยังไม่ได้เข้าวงการกล้องคือเราก็จะเป็นสายแบบพวก gadget เป็นพวก โทรศัพท์ พวกแท็บเล็ตอะไรพวกนี้คือไม่ได้ซื้อบ่อยนะแต่ว่าชอบดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะเดินดูพวก gadget อะไรพวกนี้บ่อยๆ แต่พอคือตั้งแต่ แล้วปกติร้านพวก gadget มันก็จะอยู่ร้านคอมร้านโทรศัพท์มันก็จะอยู่ชั้น3ชั้น4คือจะอยู่ชั้นบนๆหน่อยแต่คือตั้งแต่เข้าวงการกล้องก็คือแทบจะ ไม่ได้ขึ้นมาดูข้างบนเลยก็คือจะอยู่แต่ชั้น2เพราะว่าร้านกล้องก็จะอยู่ที่ชั้น2กันซะเป็นส่วนใหญ่ คือชั้นอื่นก็อาจจะมีบ้างแต่ว่า ส่วนใหญ่ร้านใหญ่ๆก็จะอยู่ที่ชั้นล่างกันหมด เดี๋ยวแวะดูร้านนี้แป๊บหนึ่ง ตอนนี้มาถึงร้านกล้องแล้วแต่ยังไม่อันนี้คือ <coughs> เป็นร้านที่เรามาเดินดูพวกของมือสองบ่อยๆแต่ว่ายังไม่เคย น่าจะยังไม่เคยมีโอกาสซื้อจากร้านนี้เลยนะ เพราะปกติถ้าซื้อก็คือ จะได้มาจาก กลุ่มซะมากกว่าหรือไม่ก็เป็นเมกาสะพานเหล็ก ที่จริงก็ไม่ค่อยได้ซื้อบ่อยด้วยแหละ ก็มาเดินดูว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง จริงของน่าสนใจก็มีเยอะนะแต่ว่าแค่อาจจะ เกินตัวไปหน่อยหรืออาจจะไม่ค่อยได้ใช้ อันนั้นยังมีบ้องตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าระยะอะไรโอ้70-200น่าจะอยากลองใช้พวก70-200ดูเหมือนกันนะอยากรู้ว่าละลายแค่ไหนเอามาถ่ายคนถ่าย portrait ไปที่เราเดินกันต่อ มีแต่ของที่อยากได้เต็มไปหมด Ricoh RS XE5 นี่ตัวที่อยากได้ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของ Pre-order ตัวเล็กๆแต่ ไม่ได้สเปคแรงนะราคาแรง <laughs> แต่สวยจริงว่าไม่ได้ นะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูในร้านนิดหน่อย แต่จริงช่วงนี้โซนี่กลับมาขายใน แล้วโซนี่กลับมาขายในช็อปอีกแล้ว ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ ไปดูแต่ก็เสียดายเมื่อกี้ตัว A7C ก็ลดราคาน่าสนใจเลยแต่ก่อนหน้านี้คือเราเคยไปได้ตัว A6700 มาแล้วซึ่ง A6700 เนี่ยเป็นตัว APS-C ที่เขาก็เป็นรุ่นใหม่เป็นรุ่นท็อปของ APS-C แต่เขาแบบว่า อาจจะเก่งเรื่องของงานวิดีโอด้วยแต่เราไม่ค่อยได้ใช้วิดีโอเท่าไหร่ ก็คือมีวิดีโอบ้างแต่ว่า คือมันเกินความจำเป็นไปของการใช้งานก็เลย ลุงนี้ แต่ก็ไม่รู้ ลุงนี้คือตอนนั้นไม่ได้ซื้อ A7C เพราะว่าเลนของ Full Frame ราคามันจะแรงกว่าเลนของพวกAPS-C แต่ตอนนี้คือพวกเลน มันมีเลนนอกค่ายมันจะมีเลนพวกนอกค่ายที่ใช้กับตัว APS-C ได้ซึ่งราคาไม่แรงก็เลย ตอนนี้ APS-C ตัวเป็นเลนนอกค่ายที่ใช้กับทาง Full Frame ได้ ซึ่งราคาไม่แรงเท่าเลนค่ายก็ที่จริงเลน ตัว A7C ก็เลยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ก็โอเคคงไม่ได้ซื้อในช่วงเร็วๆนี้เพราะว่าก็ต้องเก็บเงินกันต่อไปเนาะใครสนใจก็จ้างทักมาได้ ก็ โอเคหาเงินไปซื้อกล้องใหม่โอเคครับก็ในส่วนของวันนี้ก็มาถ่ายรูปกันที่สวนเบญ แล้วก็มาเดินเล่นที่ฟอร์จูนก็อาจจะประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันต่อในคลิปถัดไปโอเคครับสวัสดีนะ เกือบลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำเพจแล้วก็ทำช่องในครั้งถัดไปโอเคครับสวัสดีครับ